มาเอาละครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมกับร้อนในรอบที่1,800,000 <laughs> กับ Feed and Grow ใน part ที่ 169 ในคลิปนี้ก็ขออนุญาต เล่นตามคอมเมนต์นี้หน่อยกันแล้วกันนะครับคุณผู้ชม สูตรหมักปลาดุกย่างเอ้ย ปลาดุกเป็นปลาน้ำจืดไม่มีเกล็ดลำตัวเรียวยาวมีหนวด4คู่ใช้หาอาหารตามหน้าดินชอบอาศัยในน้ำที่มีออกซิเจนต่ำและสามารถขึ้นมาอยู่บนบกได้นานกว่าปลาชนิดอื่นปลาดุกเป็นปลาเศรษฐกิจที่นิยมเพาะเลี้ยงและบริโภคกันอย่างแพร่หลายทั่วโลกโดยเฉพาะประเทศไทย อร่อยจริงๆนะ <laughs> จริงๆแล้วมันยังมีปลาดุกทะเลด้วยนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ถือว่าไม่หลุดธีมเอาล่ะแต่พร้อมแล้วก็ ไปลุยกันเลยครับ ฉันคือ ปลาดุกย่าง ราดน้ำจิ้มรสเด็ด หอมๆ เฮ้ยฉันไม่ได้เนื้อหอมขนาดที่ให้ พวกแก มาดมนะ ดูดได้คุณผู้ชมดูดได้ เอาล่ะ จริงๆปลาดุกเนี่ยผมเคยเล่นมาแล้วถึง2รอบด้วยกันนะครับทั้ง skin แบบ old school แล้วก็ skin ใหม่ซึ่งที่เรากำลังเล่นอยู่นี้ก็คือเป็น skin ที่ใหม่แต่ใหม่กว่านะครับก็ พูดง่ายๆมันก็คือ skin ที่3นั่นแหละครับ <laughs> อก เดี๋ยว นี่แน่ เสียเหลี่ยมฉันแล้วแก เอาล่ะครับเดี๋ยว เลเวล1เลือด300คือพอๆกับฉลามขาวเลยนะคุณผู้ชมฉลามขาวเลือด400พอๆกันตรงไหนวะ <laughs> ไม่พอก็ใกล้เคียง ไม่พอก็ใกล้เคียงคุณผู้ชมไม่พอก็ใกล้เคียง นี่ไงเห็นไหมโอ้โห ได้อยู่เข้าทีละ18เข้าทีละ18เดี๋ยว งานเข้าละ <laughs> อย่านะ ไม่ อย่าวนดิแน่จริงอย่าวนดิโอ้ย กลับตัวก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ทันละ <laughs> นี่แกจะวน ก็สมแล้วครับคุณผู้ชมที่ เราคือปลาดุกย่าง ย่างไม่ไหวกับฉลามขาว <laughs> ให้ตายเฮ้ยแต่ผมว่าตัวนี้ ได้ตัวนี้ได้ มาฮิ คือเรามัน สายดูดด้วย ไว
พอได้แล้ว
เอาแล้วไงล่าสุดกลายเป็นปลาดุกแช่แข็งไปอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยขอไปเป็นปลาดุกย่างดีกว่าขอเถอะโอ้ลงลำบากอีกแล้วทีเนี้ย <laughs>
5 minutes later.
ผมว่าได้ตัวที่ผมว่าได้ damage เรา18เหรอเดี๋ยวก่อนนะ ทำไมกัดทุกตัวมัน18หมดเลย แต่ จากขนาดไซส์แล้วเราใหญ่กว่าแน่นอน แต่มันเร็วกว่า <laughs> เร็วเหรอเร็วเหรอนี่ ทันอยู่ แต่อาจจะนะ
มีสิทธิ์แค่คิดถึงเสมอ
A few moments later.
แกรู้ไหมล่ะว่าฉันมันสายดูดสายดูด <laughs> ขอบคุณมากขอบคุณมากเดี๋ยวต่อไปก็แกละ จะไปไหน24เอาล่ะขอเถอะ ขอ กิน ขออย่าวนดิ <laughs> โอ้ย โอ้โหมันพาผมมาเล่นเหลี่ยมอะให้ตายสิ มันอยู่เป็นนี่หว่าตัวเนี้ย หมดเลยแรงหมดไปดีกว่า <laughs> ท้อ รู้สึกท้อโอ้โห ไม่อยากจะนึกสภาพ คือถ้าตัวมันใหญ่เนี่ย <laughs> กูจะเลี้ยวยังไง ก่อนอื่นเราต้อง เอาตัวที่มันว่ายหนีเราไม่ได้ก่อน แบบนี้ครับคุณผู้ชม ดูดเข้ามาดูดได้โธ่ มันจะไม่ได้ได้อย่างไร <laughs> เอาสิ ฉลาม What มัน อะไร หายไปได้ยังไง <laughs> หายไปแล้วมาโผล่ต่อหน้าอีกที แล้วมันจะหมดไหมเนี่ย <laughs> สปอนใหม่เหรอ โอเคครั้งนี้น่าจะหมด หมดจริง อยากลองคุณผู้ชมอยากลอง ดูด <laughs> เฮ้ย จบละ <laughs> จบละ พวกแก กูก็จบเช่นเดียวกัน <laughs> ไม่นะ โอ้ยเดี๋ยว ไป อะไรของมันวะ <laughs> โอเคโอเคแต่รอดแต่รอดโอ้ยนิดเดียวคุณผู้ชม ดีนั่นเลือดเยอะ <laughs> เรามันสายดูดอะคุณผู้ชมจะให้ไปมัวกัดเนี่ย มันกัดได้แค่ครั้งเดียวฮะแล้วมันก็ไม่ทันอีกเลยอย่างเช่นโดรูดอนตัวเนี้ยมึงจะว่ายไปไหนวะ <laughs> นี่มัน ไม่ใช่เขตแกแล้ว ขอกัดเถอะขอ
ไอ้สัสมึงให้กูเจอนะ
จะเอาเหรอจะเอาเหรอจะเอาเหรอมาดิจะเอาเหรอ ครั้งนี้เดี๋ยวถอยกลับ เดี๋ยวเดินหน้าถอยกลับโอ๊ยไม่น่าถอยกลับเลย <laughs> อย่าเฮ้ย กูยิ่งกัดใครไม่ได้อยู่โอ้ยมึงมาจากไหนเนี่ย <laughs> ถ้าเป็นแบบนี้ ตรงนี้ก็โล่งเลยสิครับเอา กัดใครไม่ได้อยู่แล้วต้องดูดอย่างเดียว มา ฉลามหัวค้อนเฮ้ยอย่าบอกนะว่าครั้งนี้ดูดไม่ได้ ฉันไม่ใช่ปลาดุกย่างอีกต่อไปแล้ว <laughs> ให้มันได้แบบนี้สิเอาล่ะโดลูดอนดูดได้ผมว่า ฉลาม แต่ไอตัวนั้นมันฟาร์มเวลเราไปถึง2 ครั้งคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องลองดูต้องลองดู นั่นใช่ไหมนั่นใช่ไหมเดี๋ยว มันจะได้ใจเกินไปละออกนอกเขตตัวเองเฮ้ยโอ้ใหญ่ว่ะ <laughs> ใหญ่อยู่คุณผู้ชมใหญ่อยู่ ฮึบ ผมว่าดูดไม่ได้ผมว่าดูดไม่ได้เดี๋ยว ตามสุดกูตามสุดกูแค้นกูแค้น <laughs> นี่แหละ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  เอาต่ออีกทีนึงสวย ได้อยู่ได้อยู่ stun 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 หยุดก่อนหยุดก่อน ดีดีดีถึงครั้งนี้ถึงครั้งนี้กูถึงเฮ้ยจะลงต่ำทำไม รัวกูรัว กูรัว <sighs> กี่เวลกี่เวล เอาเวลกูคืนมาโอ้ย มันน่าจะได้ใจกินเข้าไปหลายตัว เอ้ยเดี๋ยวอันที่ซากใครซากใคร เดี๋ยวก่อน ทำไมสติ๊กโซมัน โหดอ้าว โอเค ขอหน่อยแล้วกัน <laughs> <laughs> มันล่อหน้าล่อตา โอเคสติ๊กโซ มาเตรียม หมุน มันว่ายหนีไปละ <laughs> ไม่อยากตามอ่ะ เหนื่อย อ่ะ โอเค โอเค ยังดีนะมันว่ายกลับมา <laughs> นึกว่าจะยาว เอา เมื่อกี้นี้ตัวไหนตัวนี้หรือเปล่านะน่าจะตัวนี้แหละหมดแรงแล้วสินะ โอ้ย เดี๋ยวดูดได้ยัง โถเอ้ยสายดูดยังดูดสายดูดไม่ได้ กูขอละอย่าวน <laughs> เอาโอ้
อยากจะไปเธอก็ไปเลยไม่ต้องหันมองกลับมา
แล้ว ครั้งนี้มันไม่กลับเลยวะ <laughs> ตัวนี้น่าลองคุณผู้ชมน่าลองว่ะดูดเอ้ยเดี๋ยวลองกูไม่ดูด <laughs> ไม่ดูดละ ไม่ดูดละ น่าจะยังดูดไม่ได้ครับคุณผู้ชมแต่ว่าเราสู้ได้โห เหนียวบอกเลย ปลาดุก ยังเหนียวอ่ะ <laughs> ขออนุญาตยกตี้ครับยกตี้ <laughs> ผมว่าตอน หยามสุดๆมันหยามผมสุดๆอ่ะ คือตั้งแต่ตอนนั้นมึงยังไม่กินกูอีกเหรอ <laughs> มาดิโอ๊ยเดี๋ยว ไปทันละ วัดไปเลย วัดไปเลย
3,000 years later.
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันครับเนี่ย <laughs> บอสสองตัว มาอยู่ด้วยกันได้ยังไงอ่ะ ไม่ชัวร์ตัวเนี้ยแต่ ตัวหลังก่อนเอาตัวหลังก่อนผมว่าชัวร์กว่า เวล กูบอกแล้วกูไม่ชัวร์ <laughs>
ผมนะ
ครั้งนี้ ฉันไม่กัดแกหรอก <laughs> เพราะว่าฉันจะ ดูดแกเข้ามาเลย เกิดฝั่งนี้ใช่ไหมโอเค เหมือนว่า จะต้องรอให้เราเคี้ยวหมดก่อนนะครับคุณผู้ชมมันถึงจะเกิด เนี่ย เพราะว่าถ้า ยังเคี้ยวไม่หมดเนี่ยมันไม่เกิด <laughs> โอเค พอละกับตัวเนี้ยมาตัวตรงนั้นต่อเลย โอเคโอเคมันยังอยู่คุณผู้ชม มาดิ มั่นใจแค่ไหน มั่นใจแค่ไหนล่ะแกมั่นใจ What <laughs> โอ้โห คือ อิ่มเลยอิ่มเลย ถามจริง ผมดูดมันไม่ได้ <laughs> เฮ้ย ขออนุญาตพิสูจน์ นี่ไงนี่ไง มันฟาร์มจนอิ่มจริงคุณผู้ชม ดูดไม่ได้ แต่ว่าเนี่ยพอเป็นเลเวลปกติ เข้าปากง่ายๆเลยคุณผู้ชม แต่ ตัวอาจจะใหญ่และเคี้ยวนาน <laughs> ยังอยู่ที่เก่า ฉันมาคิดบัญชีแกละ ดูดเข้ามา ดูดเข้ามา นึกว่าจะแน่ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้กันก่อนกันแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเอาไว้มาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า โอ้โหขนาดแรงจะขึ้นมาบนเหนือน้ำมันยังไม่มีแรง <laughs> ตัวหนักจัด